สวัสดีครับคุณลุงครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณลุงชื่อจริงชื่ออะไรครับผมชื่อจำลองทนช่อผลอยู่หมู่สิบสองตําบลนางรลือนางเลือครับบ้านวังเคียนอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทชัยนาทครับโอ้คุณลุงปลูกข้าวทั้งหมดนี่เห็นว่าหลายแปลงเลยใช่ไหมครับครับหลายแปลงแล้วเ้าโพทีมาทดลองกับแปลงกี่ไร่ครับแปลงสานทิบไร่หวานเมื่อไหร่หวานเมื่อไหร่วันที่ยี่สิบเมษายี่สิบเอ็ด ออประมาณเมษาไหมครับยี่สิเบเอเมษายี่สเมษาวันดํวันแล้ววันดำนาดําดําไปปุ๊บก็เริ่มใช้โฟีเลยแล้วก็มาเกี่ยวล่าสุดคือ1นึ่งสิงหาคมพศสองพันหกสิบตั้งแต่เมษามาจนถึงสิงหานะครับปีนี้หลายคนจะรู้เลยว่าแรงมากของคุณลุงเจอไหมแรงโอ้โหแรงไหมสุดยอดเลยแรง ุดยอดเคยเห็นแรงอย่างนี้มาไหมไม่เมียแรงต้นตะเดาตาเอ็มต้นมะม่วงตายเลยเห็นไหมอโอ้ยมะม่วงตายเลยเนี่ยแรงจน,นความแรงอะ่ะคุณลุงปลูกข้าวสายพันธ์อะไรครับสายพันธ์เอ็มจีหนึ่งคุณลุงปลูกข้าวสามสิบไร่ในอดีตเนี่ยใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหมครับเมื่อครั้งที่ปลูกทีแล้วเนี่ยใช้เยอะใช้ปุ๋ย,ใช,ยใช้ยาเยอะประมาณประมาณประมาณถ้าปุ๋ยก็ แล้วดูหนึ่งคราวหนึ่งก็สารที่ผ้าลูกอ่ะยาฆ่าแมลงยาฆ่ายาฆ่านั่นโอ้โหทะยุเป็นเงินประมาณเท่าไหร่มันปกติฉีดสี่ครั้งนะไหมสี่ครั้งสี่ครั้งครั้งหนึ่งห้าพันกว่าบาทห้าสี่ก็ยี่สิบแล้วก็ว่าทำนาล้านหนึ่งก็สองหมื่นแล้วค่ายาราคาจ้างฉีดอีกราคาห้าสิบาทอีกครับโอ้โหสามห้าสิบห้าซัดไปอีกพันห้าเบ็ดเสร็จก็คือเกือบสามหมื่นนะใช่คันนี้ยคุณพี่ตัดสินใจยังไงถึงไปเอาโฟทีมาใช้ครับที่ว่าเห็นดีเนี่ยเขาทําแปลงอยู่กับผม เห็นว่าเขาเขา้าวเขาว่าได้ดีได้ดีทุกคราวทุกคราวาแล้วผมก็อยากจะใช้มั่งเผื่อจะได้ดีอย่างเขาแล้วตื่นเต้นไหมตอนเห็นซองเล็กๆครั้งแรกเนี่ยหม,ม,มันก็ยังไว้มันจะได้ผลอะไรเปล่าว่ากันนี้เดียวเท่านั้นฉีดไปกี่ครั้งผมฉีดไปสามครั้งฉีดไปสามครั้งครั้งละกี่ซองสองครึง่งรวมทั้งหมดฉีดไปสามครั้งสามครั้งก็ตกประมาณห้าซองโดยเฉลี่ยตัวเลขกลมๆห้าซองนะครับซองละหกร้อยหกห้าก็สามสิบ ถูกไหมประมาณผมคิดผมคิดตัวเร็วกวงกลมนะครับซองละหกร้อยหกห้าสามสิบก็ประมาณสามพันบาทสามสิบไร่คุณพี่รถปุ๋ยไปกี่ลูกสามสิบไร่รถปุ๋ยไปสิบรูกสิบรูกปุ๋ยลูกเท่าไหร่ปุ๋ยลูกเราหกร้อยกว่าบ,บาทสิบรูกก็เป็นเงินหกพันแหละครับแล้วก็ประหยัดค่ายาไปประมาณสามหมื่นครับสามสิบไร่ปกติได้ประมาณสามสิบเกวียนเก่งสุดเลยปีไหนะอัดปุ๋ยก็ได้เฉลี่ยเมื่อกี้คุณพี่เล่าให้ฟังว่าน่าจะได้ประมาณไม่เกินสามสิบห้าเกวียน เปิดใจครั้งแรกใช้โฟทีชีดไปสามครั้งเกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่ครับเกี่ยวข้าวได้ 3, 8, 8, 4, 6, สามสิบแปดเกียนสี่สิบหกถังสามสิบแปดเกียนสี่สิบหกถังนี่นะครับใบประทวนใบข่ายข้าวอยู่กับมือผมนี่นะฮะเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมเยอะวิ<ธ>่ําข้าวมากี่ปีแปลงนี้ทํามาตกยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งกต่ทํานาแปลงนี้มาเพิ่งได้มากเนี่ยครับ ที่สุดตื่นเต้นกันทั้งบ้านไหมครับพี่โอ้โห oh, ลือกันทั้งตำบลลือทั้งตำบลเลย <laughs> ตาย <laughs> กลายเป็นดาราดังไปแล้วนะครับ <laughs> ประหยัดปุ๋ยหกพันประหยัดยาพร้อมค่าฉีดไปประมาณ2 3 0ถึงสามหมื่นบาทลงทุนการใช้โฟทีเพียงสามซอง 4, สาถึงสี่อ่ะห้าซองนะครับประมาณ3,000บาทเองแล้วแถมยังได้ข้าวเพิ่มนะครับจาก30เกวียนนะฮะเป็น38.4เกวียนเท่าไหร่ผมขายข้าวพันไปกละหมื่น แค่เกลียนละหมื่นนะครับปีนี้ทําทุกอย่างคล้ายๆเหมือนเดิมเลยดูแลข้าวเหมือนเดิมสายพันธุ์เดิมพื้นที่เดิมลดปุ๋ยลดการฉีดยาฉีดแค่โฟทีก็มีเงินเพิ่มในกระเป๋าถึงแสนไหมครับถึงถึงนะฮะมีอะไรจะบอกกับผู้ชมทางบ้านนีครับว่าทําแบบลุงเถอะแล้วจะได้มีเงินเก็บเหมือนคุณลุงที่นังลือชัยนาบอกที่น้องเกษตรกรชาวนาได้ครับใช้ใช้โฟทดีกว่าต<ช>ัวเนี้ย แล้วข้าวจะได้เพิ่มปุ๋ยยาจะลดเราก็มียังมีเงินเหลือที่จะเก็บไว้ซื้อน้ำมันเติมหนึ่งน้ำต่อไปได้อีกเพราะมันแรงอะเนาะโอ้โหแรงยอดสุดวันนี้ทีมงานโปรธีขอบพระคุณคุณพี่มากครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมแปลงนาที่ขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ